สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดกันเรื่อง การผิดสัญญาจ้างทำของหรือในกรณีที่มีการจ้างให้ว่าจ้างให้ผู้รับจ้าง ทำงานบางอย่างเช่น สัญญา ทำบ้านหรือว่ารับจ้างให้ ผู้รับเหมา รับก่อสร้างบ้านเนี่ยสร้างบ้าน หรือสร้างรั้วหรือจะเป็นสัญญารูปแบบอื่นนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมายกตัวอย่างในกรณีที่ ผู้รับเหมา หรือผู้รับจ้างผิดสัญญาว่าจ้าง หรือผู้รับเหมาผิดสัญญาที่เราจ้างทำบ้านหรือทำรั้วนะครับเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ครับ คดีผิดสัญญาจ้างทำของหรือ เกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างบ้านเป็นคดีความเกิดขึ้นมากมายในกรณีที่ ผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้าง ละทิ้งงานทำงานไม่ตรงตามแบบนะครับทำงานให้เกิดความเสียหายหรือเกิดหลังจากก่อสร้างแล้วเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นบ้านพังบ้านชำรุดนะครับอันนี้นะครับก็สั้นๆสัญญารับเหมาก่อสร้างพวกนี้ก็จะเป็นสัญญาเกี่ยวกับการจ้างทำของนะครับ ซึ่งอีกฝ่ายเรียกว่าผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างนะครับ สัญญาจะเป็นสัญญาต่างตอบแทนนะครับ สัญญาเนี่ยทำเป็นสัญญา หรือทำเป็นสัญญาอาจจะไม่มีแบบนะครับแต่ ผลสำเร็จหรือ ผลของงานเนี่ยก็คือมุ่งผลสำเร็จของงาน เป็นหลักนะครับก็คือต้องทำงานให้ตรงตามแบบหรือทำงานให้สำเร็จ สัญญาจ้างเนี่ยครับ อาจจะไม่ได้ทำเป็นสัญญาเป็นการว่าจ้างปากเปล่าหากมีการผิดสัญญาเกิดขึ้นหรือทำ ผิดกันเกิดขึ้นก็สามารถฟ้องร้องได้คดีพวกนี้จะเป็นคดี ผู้บริโภคนะครับ ในกรณีที่ผู้รับจ้างหรือผู้รับเหมาก่อสร้างผิดสัญญาก็จะฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคซึ่งเป็นคดีที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหากในกรณีที่ผู้รับเหมานะครับผิดสัญญาหรือไม่ทำงานตามแบบหรือ ละทิ้งงานนะครับของผู้รับเหมานะครับเราจะเรียกค่าอะไรได้บ้างในเบื้องต้น อันดับแรกก็คือค่าจ้าง เรียกค่าจ้างคืน ค่าปรับหากในสัญญาระบุเกี่ยวกับค่าปรับการส่งงานล่าช้าอันนี้ก็เรียกได้ ค่าเสียหายในกรณีที่ชำรุดบกพร่องหลังจากที่ทำบ้านเสร็จแล้วหรือทำงาน ตามที่จ้างเสร็จแล้วเกิดความชำรุดบกพร่อง อันนี้หากระบุไว้ในสัญญาก็สามารถฟ้องได้ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้ทรัพย์เนื่องจากการผิดสัญญาของผู้รับเหมา ค่าขาดโอกาสทางการค้า เช่นการก่อสร้าง ศูนย์อาหารหรือการก่อสร้างโชว์รูมรถหรือการก่อสร้างร้านค้า เป็นการส่งงานล่าช้าผู้รับเหมาส่งงานล่าช้าหรือเสร็จล่าช้าเนี่ยเราจะเสียโอกาสทางการค้าอันนี้ก็สามารถเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้ ค่าเสียหายที่เพิ่มขึ้นจากผู้รับเหมารายใหม่กรณีที่ผู้รับเหมารายเดิมเนี่ยละทิ้งงานไม่ปฏิบัติงานตามแบบเราก็ต้อง เสียค่าจ้างให้กับผู้รับเหมารายใหม่ที่เข้ามาทำการทุบรื้อทิ้งหรือก่อสร้างใหม่อันนี้ก็เรียกได้จาก ผู้รับเหมา ที่ทิ้งงานที่ทำงานผิดแบบนะครับ และรวมๆก็คือค่าเสียหายอย่างอื่น ค่าเสียหายอื่นที่เกิดขึ้นจากการผิดสัญญาของผู้รับเหมานะครับ ส่วนอายุความในการ ที่จะฟ้องนะครับก็ยกตัวอย่างก่อนกรณีที่ ผู้ว่าจ้างผิดสัญญาไม่ชำระค่าจ้างอันนี้ในการ ฟ้องเรียกค่าจ้างคืนโดยผู้รับเหมาฟ้องเรียกค่าจ้างจาก ผู้ว่าจ้างนะครับ ก็จะมีอายุความ2ปีนะครับ อายุความในกรณีที่ความชำรุดบกพร่อง ที่ผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบนะครับเพื่อความชำรุดบกพร่องนั้น นับตั้งแต่วันที่ การชำรุดบกพร่องนั้นเกิดขึ้นหรือนับตั้งแต่ที่บ้านพังเสียหายก็นับไป1ปีนะครับ คือนับตั้งแต่วันที่ส่งมอบนะครับภายใน1ปีต้องฟ้องนะครับ หรือ ที่ปรากฏขึ้นภายใน5ปีนะครับอันนี้ก็ฟ้องได้นะครับ ส่วน หากมีการผิดสัญญาในข้ออื่นๆก็มีอายุความ10ปีนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับ ผู้รับเหมาผิดสัญญาหรือ การที่ผู้รับเหมา ทำผิดสัญญาเนี่ยเราจะเรียกอะไรได้บ้างในเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆในกรณีใช้ในกรณีที่คน ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็เกิด มีการสร้างบ้านก่อสร้างบ้านก็ดู สัญญาให้ดีๆนะครับทำสัญญากันให้ดีๆ แล้วก็ดูให้ ผู้รับเหมาทำงานตามแบบกำหนดตามแบบด้วยนะครับ ก็ต้องมีการติดตามแล้วก็หากมีข้อสงสัยในการจะร่างสัญญาก่อสร้างอะไรก็ ปรึกษาหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมให้ยินดีคำปรึกษาครับ สำหรับวันนี้คนที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องกับผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ